อย่าเพิ่งรังเกียจกันเลยนะครับคุณดวงใจผมก็แค่อยาก
เฮ้ย
พอใจหรือยังฮะออกมาได้แล้ว
โดน เฮ้ยโดนแน่นอน ยัง
กับข่าวอ่อน
โอ้โหโดนแล้วเฮ้ย เฮ้ยจะไปเฮ้ยจะไป
ตั้งท่าไกลยัง
ลุกมา ทางโน้น
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ
ของเขา
ของใคร
ของเขา
เฮ้ย
ไอ้นี่เมาจูบซะแล้ว
โห
สอง
เอาคือแบบนี้เหรอเนี่ย
เฮ้ยจะ
เฮ้ย